เอาละครับคุณผู้ชมครับยินดีคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่เกม Legend of Stick กันอีกครั้งหนึ่งและในวันนี้ ใช่ครับ เราจะมาเคลียร์ด่านสุดท้ายของเกมเกมนี้นั่นก็คือในโหมด normal หนึ่งร้อยสิบ นั่นเอง ไป ซึ่งก่อนที่คุณผู้ชมจะไปรับชมกันเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม และเราก็ไปลุยกันเลย โอ้โหเปิดมาก็โดนเลย เครื่องกระตุกเฉย กระโดดแบบหลอกไป เฮ้ย โดนกลางอากาศ เออโดนยิง ไม่ตายอีกเออ ทำไมยิงใครไม่ค่อยตายเลย ผมว่าเราต้องเริ่มใหม่แล้วล่ะ เอาจริงๆมันต้องเริ่มใหม่อยู่แล้วล่ะ เออ ผมลืมบอกข้อเสียของ เฮ้ย เดี๋ยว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  แล้วทำไมมันอยู่ไกลขนาดนั้นนะ โอเค ล้ม กาเลน มันเป็นกาเลนได้ไงเนี่ย เฮ้ย ไม่เริ่มใหม่เฉย แบบงงๆ เอ๊ะ ผมว่ามันต้องอยู่ในด่านเนี้ยแหละ ใช่ ผมจำได้ ผมเคยแอบเล่นไว้อยู่อะ มันมีด่านหนึ่งอะ เราเล่นหนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยเก้าไม่เจอ แต่มันต้องเหลือหนึ่งร้อยสิบ ผมว่ามันต้องมีด่านหนึ่งที่เปิดมาบอสออกเลย แล้วก็ผ่านอะ เออ ต้องเป็นด่านนี้แน่เลย ในขีดไหนสักแห่งหนึ่ง ขีดนี้ ว่าใช่นะ พอเราเล่นปุ๊บ มันไม่เจออะ มันต้องอยู่ในขีดนี้เท่านั้นอะ มันไม่อยู่ในขีดนี้ผมก็ไม่รู้มันจะอยู่ในขีดไหนแล้วล่ะ เออ ผมจำได้นะด่านนะ เออ โอ้โห เอา <laughs> กด skill ไม่ติด งง อ๋อ โดนขัด ไอ้บ้าเอ้ย ข้อเสียของ skin นี้ก็คือ มันสามารถโดนขัดง่ายมากกว่า skin อื่นนั่นเองนะครับ ข้อดีคือสวย สวยมาก อืม สวยจริง ชอบอยู่ skin ชอบมากเวอร์เลย โอ้ย โดนต่อยล้ม
Summer in the hills, those hazy days I do remember.
ว่าต้องอยู่ในด่านนี้แหละนะ มันไม่รู้ว่าจะอยู่ด่านไหนแล้วเออ
We were running still,
ที่เปิดมาครั้งแรกบอสมันจะออกเลย
had the whole world at our feet, watching seasons change.
เออ มันต้องมี มันต้องมี เราเล่นร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยเก้าแล้ว
Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea.
มันไม่เจออะ มันก็ต้องอยู่ในแค่ในด่านนี้เท่านั้นแล้ว
Here we stand, open arms.
อืมดี ดีไม่กด
This is home where we are, ever strong in the world that we made.
skill กะไว้ เลยว่ามันต้องไม่ตาย
I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on memories never change.
เรียบร้อย หมด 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 อีกสามขีดสุดท้ายมันต้องมีดิ มันอยู่ในขีดไหน นี่ไง เจอละ เมื่อกี้มือไปโดนอันตีได้ไง เนี่ย ด่านนี้ง่ายมาก ขีดสาม ผ่านแล้ว เลือดยังไม่ลดเลย มันง่ายจังวะ ร้อยสิบขีดสามนี่ง่ายที่สุดเลยนะเนี่ย ผมบอกเลย ง่ายที่สุด แต่ถ้าไม่มีของเราก็สู้มันไม่ได้นะ มันก็ตีแรงเหมือนกัน มันไม่ใช่ว่ามัน มันเป็นด่านที่มีแค่ครั้งเดียวมันจะ อันนี้นะ เราต้องมีของเหมือนกัน เพราะ damage ความแรงของพวกมันอะใช้ได้เลย ฟ้าปืนจะใช้ได้ถ้าเราไม่มีของ ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่ เรียบร้อยหมด นี่แน่ ล้มแบบหล่อเท่ นี่แน่ เรียบร้อยหมด ขีดห้าแล้วเนี่ยเร็วอยู่นะถือว่าเร็วนะ เออถ้าคลิปนี้จบเร็วก็ช่างมันไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เปิดมา โดนโถมอะไรขนาดนี้เนี่ยฮะ ผมว่าด่านนี้เราก็ต้องได้เล่นใหม่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ้าบอสออกเลย เอ้า จบแล้ว เอ้าอะไรครับเนี่ย ด่านเดี๋ยวเดี๋ยวร้อยขีดขีดขีดสามคือบอสออกครั้งแรกขีดห้าคือบอสออกครั้งสุดท้าย เอ้า จบแล้ว เอ้าเออเดี๋ยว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  เฮ้ย มันจบง่ายจังวะฮะ เออ เออจบง่ายขนาดนี้ก็ช่างมันเอาเป็นว่าสำหรับในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปก่อนนะบายจ้า